มันใหญ่เพื่อของคุณ
เครื่องสลึงเครื่องสลึงกับเดซี่อยู่ได้ของบริษัท
ละพันนี่สิบรางวัล เครื่องละพันนี่ดีเด้ห้าตาลีผมเลย ไปวัชระ
ขอโทรศัพท์ดู
อ่อนไปแล้ว
จุด
น้อยกับแตกตัวนี้
ว้าว
วันนี้ใครเนี่ยไปไหน
ให้ ว่าท่านเอง
แน่นผัดไทยเจอแล้วเจ็บตามือ
ไข่ได้แต่ว่าเกือบไข่ เพราะมันได้สามสิบเกือบสามสิบแปดสามสิบเจ็ด ของไง
สามเกียรเกือบไข่
มันแห้งปวด
กันกันมวยอยู่บ้านอุ้มเมาไหมที่ว่าหมดจูข้อห่าง
กินยาหลาย
เป็นอีกแล้วเลย
จังสวงแม่
ใส่หมอเขาอยู่ถามเขาดีว่าแพ้เคย
ผมนี่อัดมาเต็มเต็มตั้งแต่โควิดซ่านี่อัดมา ที่โควิด แค่ที่ หวดใจแล้ว
โอ้เจ็บโคโค
งานก็คือจังมันบ่อนั่นเองเพราะว่ามันจะแบบเดียวเนาะมันเป็นสามมันสองแต่มันสะสมเลย มันบ่ได้พักย้ำเย็นเลยที่จะพูด
โอ้ปีนี้หนักอยู่
ไกลมานะจะโควิดซ่าจะไปคอนเสิร์ตแทน
มันจะลากยาวมา
จาก ศรีมหาโพธิ์ไปหนองบัวลำพูหกร้อยโลเลยครับ ไปศรีบุญเรื่อง เขามาหับตีสามตีสี่ ตีสี่หอดบ่ายโมงพอดี
อืม
หอดก็ได้กินเขาคืออาบน้ำแต่งหน้าเราไปขึ้นเวทีบ่ายสองศรีบุญเรื่อง
อืม
เรียนศรีบุญเรื่องแล้ว เขาไปส่งยวน
น่าไปมา
ล่ำไปมา
อ่า
ไปเลย
หนึ่งวันพันโลมีอยู่จริง
ซึ่งกันอายุกับไรมาของกันนี่
สุยางสุยางเหมือนกัน
ตะกี้ได้ยินแต่คนมาเป็นนั่นเป็นนี่
อันนี้เห็นจะฟ้องเหรอ เห็นจะฟ้องสุยางยังมา
หอดก็อยากได้อย่างเมื่อนั้น เมื่อนั้นเองเนี่ย ร้อยกระทงบอกว่า ร้อยกระทงไง อัน วัดนิคมพัฒนาราม ร่างกายเนี่ยอยู่ดีๆกับปวด ผมจนว่าไห้เลยยากันนั่นจอดกันนั่นจอดแท้สนอกนั่นว่าร้านยาแท้ อันคอยกระบุงจักน้อยไป
อันน้อยๆนุ่มๆยืดมันไม่ยังสิว่าเป็นอย่างเพียง
เออ บ่ เฒ่าแล้ว หูเลยว่าเฒ่าใส่งานกับร่างกาย
กับร่างกายกับอายุเขาเนี่ยมัน
มันก็เสี่ยงไปหมดทุกอย่างในอาชีพเขาทำเฮ็ดมาจังสี่ตลอดเนาะ แต่บ่เฮ็ดอันนี้ก็จักสิไปเฮ็ดหยังบ่เคยได้เฮ็ดหยังจักอย่าง
เฮ็ดได้อื่นมาเป็นแล้วใหญ่ มีอย่างเดียวแต่ว่าคันสมมุติว่ามัน อันซ้อมมาล้ำเนี่ยก็ต้องหาขายของสำนักแนวที่เสียได้
เออ
อืม
ขายมีที่บ่มีฐานก็บ่ได้เฮ็ดซ้ำได้ของ
มองงานเขาบ่ขายดีไงมองงานที่ว่าเฮียนตึก
บ่บ่ทันได้ขาย
เก่งนี่